ค่ะก่อน วันนี้เราก็จะเข้าไป เออหนูหนูหันมารีวิวให้มิมี่ก่อน สวัสดีค่ะก่อน เราเราอยู่ที่ไหน
กับพี่ซี่ใช่ไหมห้อง
เออ
เราอยู่ที่เซ็นทรัลปาร์คนะ
มดเต็มเลยอะ
ตอนนี้เรากำลังเดินเข้านะคะ ดูนะ ด้านนอก ด้านนอกก็ประมาณนี้ อันนี้ต้นไม้ นี่ก็ประมาณนี้ ด้านนอกบังกะโลเป็นยังไง โอ้ยซื้อหวยด้วยนี่ อันนี้เป็นอะไร อุ้ย อันนี้เป็นซักล้าง อันนี้เป็นอะไรนี่ เอาเข้าไปก่อนเลยลูก อันนี้ห้องน้ำ
โอเค
โอเค โอ้ย คุณ เอามีดูหน่อยข้างในมีอะไรมั่ง เข้ามาก็จะเจอโซฟา
ทีวีอ่ะ
โซฟา แล้วก็จะมี เดี๋ยว ทีวี เอาข้างในก่อน แล้วก็จะมี
ของครับ
อันนี้ห้องครัว
แล้ว
มีเก้าอี้ อันนี้ก็มีโกเกิล มีครัวให้ มีต้มกาแฟ มีน้ำร้อน มีที่ทำกับข้าว เดี๋ยวเอาครัวก่อนลูก แล้วก็จะมีอะไรนี่ โอ้ย มารีวิวช่วย โอ้ มีตู้เย็น
พอตู้เย็น
ไว้ใส่เบียร์ อันนี้เปิดดูสิ โอ้ มีแก้ว มีถ้วย มีชามด้วย โอ้ยฝุ่นเสียงวัยรุ่น มันก็จะมีโกเกิล
นี่มันเหมือนกันกับของเรา
เออ เหมือนของบ้านเราเลย
เหมือนเตี้ยม
โอ้ มีม่งมีหม้อไหนดูดิ เออ อันนี้ก็ที่ขูด อันนี้จานช้อนส้อม โอ้ อันนี้มีชาม อีกตู้หนึ่งคืออะไร อันนี้ไว้ผ้า มีขยะ
ขยะ
โอ้ มีที่ล้างจานด้วย โอ้
มัน
ซุปเปอร์เอาไปดูอีกห้องมีกี่ห้องมีทั้งหมดสามห้อง
อันนี้
อันนี้ห้องนอนแรก
อันนี้
โอ้ของมิมีเหรอ โอ้สวยน่ารัก เออ
มีกระจกอันเล็กด้วย
ไหนมีกระจกสวยด้วย
ทีวีด้วย
ทีวีด้วย โอ้ดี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 มีตู้เสื้อผ้าด้วย อ่ะ ตรงไหนอีกคะ ตรงไหนอีกคะโอ้ยมีที่เป่าผมด้วย ดีเลยมิมีไม่ได้เอามา ในห้องมิมีมีที่เป่าผม
ไม่ใช่
อ่า อ่ะ มาดูห้องที่สองค่ะ มาดูห้องที่สอง อันนี้เป็นห้อง
ไม่ใช่
ห้องหนุ่มๆ
อ๋อ
อันนี้ห้องหนุ่มๆ
ห้อง
มีห้องสองเตียง มีตู้เสื้อผ้า อ่ะ มาอีกดูอีกห้องหนึ่ง อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำมีอยู่สองอัน อันนี้ดูเถอะ โอ้สวยเลย มี กระจก อันนี้มีสำหรับเด็กด้วย โอ้
แต่มันไม่ต้องใช้อ่ะ
ดีดีดี ดูกระจกสวยมาก อันนี้เป็นห้องอาบน้ำค่ะ อ่ะอีกห้องหนึ่งเป็นห้องใคร
ไปออกมาข้างในห้องมันเล็กจัง
อันนี้ทเวพซอน
อันนี้ของพี่ตั้มกับหนู
อันนี้ ของพี่ตั้มกับหนู อุ้ยมี มีกบคิกเกอร์ คิกเกอร์ไม่ขี้ลงเหรอ โอ้ สวยสวย เดี๋ยวไปดูข้างนอกกัน นี่อันนี้เป็นของเรานะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็น เป็นที่ อ๋อ ตรงนู้นเป็นของคนอื่น ฝั่งนู้นของคนอื่น อันนี้เป็นฝั่งของเรานะคะ ก็จะมีร่ม ร่มเก่าๆอยู่อันนึงกับโต๊ะ อืม นี่ค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นของคนอื่นนะคะ นี่ของเราก็จะมีนี้ อืม
โอเคไหมล่ะ
น่าอยู่ไหมคะ นี่
ไม่ได้
โอเค วันนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ เตรียมตัวไปว่ายน้ำกันจ้า อิชกี้มา bye bye กัน bye bye